สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์8นาทีเย้ ฮัลโหลการแพทย์8นาทีครั้งนี้ครั้งที่860แล้วนะครับผม พอหน่วยเป็นเลข10 10 10ทีไรก็จะตื่นเต้นระดับหนึ่งทีเดียวเนาะท่านใดเข้ามาแล้วนะครับภาพและเสียงเป็นอย่างไรบอกกันหน่อยนะฮะ เอ้ยยังไม่เที่ยงคืนก็ถือว่ามาเร็วนะครับ ทักนะฮะทักนะครับท่านใดเข้ามาแล้วนะฮะ1 2 3 4ภาพและเสียงเป็นอย่างไร ก็น่าจะดีมั้งนะครับใช่ไหมอ่ะอ้าวมีกระตุกนิดหน่อย มีคนมาสวัสดีแล้วนะครับ ทำไมดูกระตุก โอเคภาพชัดเสียงดี นะครับ โอเคคือคุณฮานาฟีนั่นเอง เรื่องที่จะมาคุยวันนี้นะฮะเพิ่งเห็นใน Facebook ของ จ่านะครับนะ หายกระตุกหรือยังเอ่ย หายกระตุกหรือยังครับ ดีไหมดีไหมหายกระตุกหรือยังครับ หายแล้วเนาะใช่ไหมครับ อ่ะหายแล้วเรามาต่อนะฮะโอเคก็ต้องบอกงี้ไปเจอ ข้อมูลนะครับของจ่าพิชิตนะของจ่าพิชิตนะครับ นั่นแหละนะครับก็เป็นเรื่องของการเอาหนังยางมาถักเป็น รูปสามเหลี่ยมปอมเม่นะครับรูปสามเหลี่ยมปอมเม่แล้วก็รัดปลายอวัยวะเพศนะครับ โอเค ก็ เป็นของ DIY เนาะทำเองนะครับ โดยเท่าที่อ่านแล้วกันนะครับก็เขาน่าจะมีความคิดที่ว่าทำอย่างนั้นน่าจะทำให้การมีเพศสัมพันธ์ดีขึ้นนะครับซึ่งหมอไม่แน่ใจว่า ดีขึ้นเนี่ยคือฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายนะตามที่ไอเดียเขาคิดนะครับ ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรยังไงถึงทำนะครับยังไม่เจอคนไข้ ที่ทำอย่างนี้เหมือนกันนะครับก็ไม่เคยถามเนาะโอเคแต่ว่าตามไอเดียการที่อ่านในจากกระทู้เนี่ยเขาคิดว่าน่าจะทำให้ผู้หญิงรู้สึกดีขึ้นมั้งนะครับเพราะว่าแบบเป็นตะปุ่มตะป่ำอ่ะเหมือนกับผู้ชายที่แบบฝังมุกนะหรือว่าใช้ถุงยางที่แบบเป็นตะปุ่มตะป่ำอะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่หมอจะบอกอย่างนี้ ถ้าตาม หลักการละกันนะครับมันคงไม่มีการศึกษาวิจัยเนาะเพราะพวกนี้เขาเป็น DIY ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าตามหลักการหมอคิดว่าทำอย่างนี้เนี่ย น่าจะมีปัญหานะน่าจะมีปัญหาโดยเฉพาะกับฝ่ายหญิงนะครับปัญหาจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับหมอจะเล่าให้ฟัง ย้ำอีกทีนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่หมอคิดเองนะคิดเองนะครับตามหลักการ อันแรกฮะน่าจะเกิด แผลได้ง่ายขึ้นนะเกิดทรมากับผู้หญิงได้ง่ายขึ้นเหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าหนังยางเนี่ยนะครับมันเหนียว ลองคิดภาพนะฮะถุงยางอนามัยเนี่ยเรามีสารหล่อลื่นเวลามีเพศสัมพันธ์ก็จะลื่นๆหน่อยแต่ว่าถ้ายางพวกนี้เนี่ยยางมันจะเหนียวๆอ่ะนะครับ พอเหนียวๆปุ๊บมันก็จะทำให้เกิดรอยแผลได้ง่ายขึ้นรอยถลอกเนี่ยได้ง่ายนะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ทั้งผู้ชายนะครับเกิดแผลได้เกิดแผลแล้วมันเกิดอะไรตามมามันก็จะมีการเจ็บมีเลือดออกอะไรตามมาได้อันที่หนึ่งนะเกิดแผล อันที่สองแผลนั้นนะครับจะทำให้เกิดการติดเชื้อมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะหมอยกตัวอย่างโรค HIV ละกันนะครับเชื้อ HIV เนี่ย จะผ่านจากคนหนึ่งไปสู่คนหนึ่งได้มากขึ้นถ้าเกิดแผล ย้ำนะฮะถ้าเกิดแผลจะเกิดการติดเชื้อได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะ HIV อะไรอีกอะซิฟิลิสก็ได้นะครับไวรัสตับอักเสบก็ได้คือแผลอะไรก็ตามแต่เชื้อมันจะเข้าไปได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะนั้นแน่นอน2อันแล้วนะอันที่1ทำให้เกิดแผลอันที่2เกิดแผลแล้วทำให้เกิดการติดเชื้อง่ายขึ้น อันที่3นะครับถ้าหนังยางไม่สะอาดนะถ้าไม่สะอาด แน่นอนโอกาสการติดเชื้อก็มากขึ้นแต่ก็ต้องบอกก่อนอย่างนี้ปกติในช่องคลอดนะก็ไม่ได้แบบ sterile ไม่ได้ปลอดเชื้ออยู่แล้วนะมันมีเชื้ออยู่แต่ถ้าคุณเอาเชื้ออื่นๆที่มันผิดแปลกเข้าไปอีกนะครับหมอคิดว่ามันทำให้เกิดการติดเชื้อง่ายขึ้น เวลามีเพศสัมพันธ์เรายังต้องบอกเลยถ้าคุณใช้มือนะคุณต้องไปล้างมืออะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับเพราะนั้นต้องระวังเรื่องการติดเชื้อ ต่อมานะ ยางเนี่ย อาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการแพ้ได้หมอบอกงี้ ถุงยางอนามัยเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นลาเท็กซ์นะครับ แต่ว่าหนังยางเนี่ยต้องไปดูว่าหนังยางที่ทำเนี่ยนะครับทำจากอะไร นะครับซึ่งบางทีถ้าเกรดไม่ดีมันทำให้เกิดอาการแพ้เหมือนแบบคนเราแพ้ถุงมือหมอก็เคยแพ้ถุงมือเหมือนกันก็จะผื่นขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะผู้หญิงอาจจะเกิดแพ้ได้พอเกิดแพ้ก็จะเกิดอาการคันนะถ้าเกิดอาการตกขาวตามมาได้นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับ ต่อมานะครับก็คือการที่ไอ้ยางอันนี้มันหลุดอยู่ไปข้างในช่องคลอดนะครับพอหลุดเข้าไปในช่องคลอดบางคนนะไม่ออกมาเองนะครับก็ต้องมาหาหมอให้เอาออก คำถามคือเอ๊ะถ้าสมมุติว่าอยู่ข้างในทิ้งไว้เนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรหรือมีนะครับมีก็เกิดการติดเชื้ออย่างที่หมอบอกนะครับตามมาได้ ติดเชื้อก็มีกลิ่นมีตกขาวที่ผิดปกติได้เนาะโอ้ในบางคนอาจจะการติดเชื้ออาจจะเข้าไปในอุ้งเชิงกรานทำให้ติดเชื้อในอุ้งเชิงกรานปวดท้องได้เลยนะครับบางคนก็เป็นเรื่องของหนองอยู่ในช่องท้องก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระวัง อย่างไรก็ดีนะครับหมอขอย้ำอีกทีอันนี้เนี่ยเป็นจากความคิดของหมอเนาะนะครับไม่ได้มีงานวิจัยอะไรรองรับนะครับ แต่ก็นั่นแหละ ก็ พวกนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้มีเพศสัมพันธ์เนาะ ถ้าอยากมีเพศสัมพันธ์แล้วแบบจะอยากใช้พวกตะปุบตะป่ำก็ไปซื้อถุงยางอนามัยเอาละกันหมอคิดว่าน่าจะปลอดภัยกว่านะครับ โอเค นั่นแหละครับ มีคนบอกเอาคุณอารยาบอกชัดเจนคุณพานภัยสวัสดีครับคุณปวีณานบอกนานๆทีได้จะดูหมอไลฟ์สดขอบคุณมากนะครับ เมธาวันบอกว่าโอ้จะไปฟ้องหย่าสามีเลยนะครับก็นั่นแหละครับเล่นอะไรก็แปลกๆหน่อยก็ต้องระมัดระวังแหละนะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะทั้งฝ่ายหญิงแล้วก็ทั้งฝ่ายชายด้วย นะครับผม โอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะเหมือนเดิมที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะเที่ยงคืนแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมแล้วยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์8นาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผมสวัสดีครับ